ช่องนี้ผีดุ
สาบสมิงแบบไม่มีเสียงประกอบตอนที่เจ็ด บทประพันธ์โดย ลูกคนเดียว แสดงและบรรยายโดย ณุ ไอศูรย์และเก๋พิภัทรา ชานนท์เดินเข้าหาร่างที่นอนนิ่งอยู่กับพื้นด้วยความระมัดระวังสายตาคมกริบกวาดมองรอบด้านทุกอย่างยังคงปกติถนนช่วงนั้นขนาบข้างด้วยละเมาะไม้เตี้ยๆกว้างประมาณห้าสิบเมตรทางฝั่งขวาส่วนฝั่งซ้ายเป็นนาข้าวกว้างใหญ่ชายคนนี้พุ่งออกมาจากละเมาะไม้ ลมร้อนพัดมาวูบหนึ่งกลิ่นสาบฉุนแรงสัมผัสกับจมูกชานนท์ชะงักกึกหันมองทางด้านที่ชายปริศนาเพิ่งพุ่งตัวออกมาเขาค่อนข้างแน่ใจว่ากลิ่นมาจากที่นั่นแต่ภายในพุ่มไม้รกทึบเงียบสงบ มือที่กำด้ามปืนแน่นชื้นเหงื่อเขาพยายามสูดดมกลิ่นนั้นอีกครั้ง หายไปแล้วไม่มีกลิ่นอื่นใดนอกจากกลิ่นดินผสมกับไม้บางชนิดเขาหันกลับมาสนใจร่างที่ยังคงนอนนิ่งอยู่กับพื้นเบื้องหน้าชายคนนี้อยู่ในวัยกลางคนผิวเข้มเกรียมเพราะแดดเผาเขาอยู่ในชุดเก่าขาดสีเทา แล้วชานนท์ก็ได้ยินเสียงพูดแผ่วเบากระท่อนกระแท่นจากปากชายคนนี้
ช่วยด้วย ช่วย ผมด้วย เสือ เสือใหญ่ลากวัวไป ช่วยด้วย เสือ
เขาพึมพำแค่นั้นก่อนที่จะจับใจความอะไรไม่ได้อีกชานนท์เหน็บปืนแล้วพยุงร่างชายคนนี้ซึ่งเต็มไปด้วยร่องรอยหนามเกี่ยวรวมทั้งรอยแผลเล็กๆหลายแห่ง ดวงตาที่แม้จะหรี่เล็กนั่นก็ฉายแววตื่นตระหนกออกมาให้เห็น ชานนท์พยุงร่างเขามานอนที่เบาะหลังรถ ฝากคุณขวัญดูแลเขาสักครู่นะครับผมขอไปดูอะไรสักหน่อยแล้วจะรีบกลับมา โดยไม่รอคำตอบจากจอมขวัญชานนท์ตรงไปยังป่ารกข้างทางทันทีเขาแหวกพุ่มไม้พยายามสูดดมกลิ่นที่เขาได้กลิ่นเมื่อสักครู่แต่ก็ไม่มี ไม่มีกลิ่นเหม็นสาบสางเข้าจมูกแม้สักนิด เขาเห็นเศษเสื้อผ้าสีเทาบางส่วนติดอยู่กับพุ่มหนามเล็บเหยี่ยว สิ่งใดกันที่ทำให้ชายคนนั้นเตลิดหนีจนไม่สนใจกระทั่งหนามอันแหลมคม ชายหนุ่มใช้ความระมัดระวังในการสำรวจพื้นที่รอบๆความรู้สึกส่วนลึกบอกกับตัวเองว่าต้องมีบางอย่างหลบอยู่บริเวณนี้ตอนเขาช่วยชายคนนั้น ชานนท์หาร่องรอยอยู่เกือบสิบนาทีเมื่อแน่ใจว่าไม่พบเขาก็เดินกลับไปที่รถแล้วขึ้นประจำตำแหน่งคนขับชายคนนั้นนอนหลับตานิ่งอยู่ที่เบาะหลังส่วนจอมขวัญมองหน้าเขาอย่างพิศวง ไม่มีอะไรหรอกครับคุณขวัญ ผมแค่สงสัยว่าทำไมเขาถึงโผล่พรวดพราดออกมาแบบนั้น
แล้วเจออะไรหรือเปล่าคะ
หญิงสาวถามอย่างร้อนใจแต่เขาส่ายหัว ไม่มีครับไม่มีอะไรสักอย่างคงต้องรอให้เขาฟื้นจะได้ถามเขาได้ครับ แต่ก่อนอื่นคงต้องพาไปโรงพยาบาลเพื่อทำแผลก่อนเหมือนจะโดนหนามเล็บเหี่ยวไม่น้อยเลย จอมขวัญพยักหน้าก่อนตัดสินใจพูดบางอย่าง
ขวัญได้ยินเขาละเมอค่ะ
เขาละเมอว่าอะไรครับ
เขาพูดว่ามีเสือตัวใหญ่ เสือตัวนั้นลากวัวเขาไปกิน
แต่ตอนผมไปตรวจดูก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะครับเขาอาจจะแค่เพ้อ ชานนท์จงใจปิดบังเธอเรื่องกลิ่นสาบประหลาดที่โชยเข้าจมูกเขาแต่เหมือนจอมขวัญจะไม่ได้ใส่ใจกับคำพูดของชานนท์ดวงตาของเธอเมื่อมองออกไปภายนอก เธอกำลังคิดถึงเจ้าสัตว์ตัวนั้นที่เคยเผชิญหน้าเธอมั่นใจว่ามันคือเสือลายพาดกลอน
ค่ะ ขวัญก็หวังให้สิ่งที่เขาพูดเป็นแค่เรื่องเพ้อเจ้อ อย่าให้มันเป็นจริงเลย ไม่เช่นนั้นคงจะมีเรื่องร้ายตามมาอีกมากมาย
ประโยคสุดท้ายเธอพึมพำกับตัวเองเบาๆจนชานนท์ไม่ได้ยิน หลังจากถึงมือหมอได้ไม่นานนักชายเคราะห์ร้ายก็ค่อยๆฟื้นคืนสติ ทันทีที่เห็นใบหน้าคมสันของชานนท์เขาก็พูดอย่างร้อนรน ช่วยผมด้วยครับ เสือเสือมันลากวัวผมไปกิน ใจเย็นๆก่อนนะครับ ชานนท์พูดอย่างเยือกเย็นลักษณะท่าทางของชายหนุ่มทำให้ชายเคราะห์ร้ายสงบลงได้ ช่วยเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ผมฟังหน่อยนะครับ ชายเคราะห์ร้ายสูดลมหายใจลึกๆเขาใช้เวลาทบทวนความทรงจำชั่วครู่แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็พรั่งพรูออกมา เขาชื่อแสงเป็นคนห้วยเสือร้องแต่กำเนิดเขายึดอาชีพเลี้ยงวัวบ่ายวันนี้เขาพาวัวไปกินหญ้ายังถิ่นประจำท้องทุ่งกว้างใหญ่สลับกับละเมาะไม้รกทึบเป็นหย่อมๆ ทุ่งนั้นอยู่ห่างจากแนวเขตอุทยานแห่งชาติประมาณร้อยเมตรหลังจากมองฝูงวัวกินหญ้าสักพักเขาก็หลบแดดร้อนไปนอนใต้ร่มเงาไม้ใหญ่หลับไหลได้ไม่นานนักก็มีเสียงวัวร้องอย่างตกใจจากมุมหนึ่งพร้อมกันนั้นวัวทั้งฝูงก็เตลิดหนีเขาลุกพรวดวิ่งเข้าไปดูคิดอยู่ในใจว่าอาจจะเป็นงูเหลือมรบกวนวัวของเขา เขากระชากมีดพระยาวขึ้นมากำแน่นหมายว่าจะกระซวกงูตัวนั้นแล้วเอาทำอาหารเย็นซะเลยแต่เขาก็ต้องตะลึงยืนตัวแข็งทื่อเมื่อเห็นภาพเบื้องหน้า วัวตัวนั้นชื่อไอ้ด่างนิสัยมุทะลุดุดันจนบางครั้งเขาเองก็แทบจะคุมมันไม่อยู่แต่ครั้งนี้ไอ้ด่างกลับนอนสงบนิ่งเลือดท่วมตัวโดยเฉพาะบริเวณคอซึ่งถูกกัดกระชากจนเกือบขาดร่างลายพร้อยสีเหลืองสลับดำยืนผงาดจังก้าอยู่บนตัวไอ้ด่างเสือใหญ่ตัวนั้นจ้องมองเขานิ่งด้วยสายตาดุร้ายมันไม่มีท่าทีหวาดกลัวสักนิดเหงื่อของแสงออกจนชุ่มโชกมวลอากาศรอบกายดูลดน้อยจนน่าอึดอัด ลมพัดมาวูบหนึ่งกลิ่นสาบสางของสัตว์ร้ายคุกคามจนเขาต้องถอยหลังช้าๆเสือโคร่งตัวนั้นผละจากไอ้ด่างมันเดินเชื่องช้าตรงมาที่เขาพอลมพัดกลิ่นสาบมาอีกครั้งแสงก็ได้สติหันหลังวิ่งหนีสุดชีวิตจนกระทั่งมาเป็นลมหมดสติอยู่กลางถนนเรื่องราวทั้งหมดจึงเชื่อมโยงเข้ากับเหตุการณ์ทางด้านชานนท์พอดิบพอดี ผม ผมมั่นใจว่ามันเป็นเสือผีแน่นอน ดวงตามันแดงก่ำลุกโชนเหมือนใครเอาไฟทั้งกองมาสุมไว้ โชคดีโชคดีที่ผมรอดมาได้ แต่แต่แต่ผมเป็นห่วงวัวผม ไม่ต้องห่วงนายแสงเดี๋ยวผมจะไปดูวัวให้ นายแสงไหว้ขอบคุณชานนท์เป็นการใหญ่จนเขาต้องบอกให้หยุดชานนท์ขอเบอร์โทรศัพท์เพื่อติดต่อญาติของนายแสงชานนท์ปลายตามองจอมขวัญที่ยืนอยู่ข้างๆแล้วชักชวนกันออกมาปล่อยให้ชายเคราะห์ร้ายได้พักผ่อน
คุณนนท์เชื่อเรื่องที่นายแสงเล่าไหมคะ
ตอนนี้ผมยอมรับว่ายังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งที่ผมบอกว่าจะไปดูวัวให้นายแสงก็เพราะต้องการจะไปตรวจสอบที่เกิดเหตุด้วยถ้าหากเป็นเสือโคร่งจริงจะได้หาวิธีจัดการต่อไป
ฆ่ามันเหรอคะ
ไม่ครับแต่เราต้องหาทางผลักดันให้มันกลับเข้าไปในป่าหรือไม่ก็จับตัวมันให้ได้ก่อนที่มันจะทำร้ายใครหรือว่าทำร้ายสัตว์เลี้ยงอีก แต่ก่อนอื่นต้องมีหลักฐานก่อนว่ามันคือเสือโคร่งจริงๆ จอมขวัญพยักหน้าไม่ได้กล่าวอะไรอีกชานนท์จึงโทรศัพท์บอกเล่าเรื่องราวกับญาติของนายแสง ออกจากโรงพยาบาลชานนท์ก็ขับรถมาส่งจอมขวัญที่โรงเรียน
หวังว่าจะไม่ใช่เสือโคร่งนะคะ ไม่อย่างนั้นพวกเราคงจะอยู่กันด้วยความหวาดกลัว
อีกไม่นานก็รู้ครับได้เรื่องเมื่อไรผมจะบอกคุณขวัญเป็นคนแรกเลย
ขอบคุณค่ะ
ชานนท์โบกมือให้แล้วออกรถทิ้งให้หญิงสาวมองตามพร้อมครุ่นคิดด้วยความหนักใจ ชานนท์รายงานเรื่องราวทั้งหมดต่อหัวหน้าของเขาถึงแม้กัปปนาทจะยังคลางแคลงแต่ก็ออกคำสั่งให้เขานำเจ้าหน้าที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุโดยเร็วชานนท์จึงประสานขอความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารในพื้นที่สำรวจร่วมกันเมื่อไปถึงพื้นที่วัวทั้งฝูงของนายแสงคลายจากความตื่นตระหนกและยังคงหากินอยู่ไม่ไกลจากบริเวณนั้นมากนักหลังจากค้นหาอยู่นานเขาก็พบจุดต้องสงสัยชานนท์พยายามหารอยตีนหรือสิ่งอันพอจะเป็นหลักฐานยืนยันถึงการมีอยู่ของเสือโคร่งแต่ก็ไม่พบแม้แต่ขนของเจ้าสัตว์ร้ายชานนท์ถอนใจอย่างเหนื่อยอ่อนพลางปาดเหงื่อบนใบหน้า ได้เรื่องไหมพี่ชัย ชานนท์เอ่ยถามเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าหนุ่มใหญ่ที่เดินเข้ามาหา ไม่มีร่องรอยอะไรเลยครับผู้ช่วยผมเดินเลยไปจนถึงเขตเราค้นอยู่นานแม้แต่กลิ่นซากวัวก็ไม่มี แล้วพี่คิดว่าเสือมันลากวัวไปจริงไหม ผมไม่แน่ใจ เท่าที่ตรวจดูตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานบอกอย่างนั้นเลยครับ ลองหาอีกรอบแล้วค่อยกลับนะครับครับ วันชัยรับคำแล้วผละไป ขณะที่ชานนท์กำลังค้นหาอยู่ในป่าโปร่งอีกด้านหนึ่งวันชัยก็วิ่งกระหืดกระหอบเข้ามาหาแล้วพูดด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น เจอซากวัวแล้วครับผู้ช่วย ชานนท์ก้าวยาวๆตามหลังลูกน้องที่เดินนำไปยังจุดที่เขาพบซากวัวจนกระทั่งถึงจุดที่เจ้าหน้าที่หลายคนยืนออกันอยู่ทหารนายหนึ่งนั่งยองๆมองภาพเบื้องหน้าด้วยสีหน้าประหลาดใจ ส่วนลูกน้องอีกสองคนของเขายืนทำสีหน้าครุ่นคิด ผมเดินมาจนถึงหลังโขดหินนั่น วันชัยชี้ยังโขดหินใหญ่ซึ่งบังอยู่มุมหนึ่ง กำลังคิดว่าถ้าไม่เจอจะกลับแล้วแต่ไอ้เตี้ยปวดฉี่เลยเดินมาฉี่หลังหินพอฉี่เสร็จมันก็พบกับซากนี่ ชานนท์พยักหน้าเขาทรุดตัวลงนั่งยองๆพิจารณาซากวัวซึ่งเขามั่นใจว่าไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนซากนี้เหลือเพียงหนังเท่านั้นทุกส่วนทั้งกระดูกเนื้อหรือแม้กระทั่งกองเลือดไม่ปรากฏชานนท์หลีตาก่อนจะมองกราดไปรอบด้านยังมืดมนเหมือนเคยรอยตีนสักรอยก็ไม่มี มั่นใจไหมว่าเป็นเสือ เขาถามเบาๆกับวันชัยซึ่งลงมานั่งยองๆอยู่ด้วยกัน ไม่มั่นใจครับแต่ผมก็ไม่เคยเห็นตัวอะไรจะกินหมดเกลี้ยงแล้วทิ้งหนังไว้แบบนี้ หมาในหรือเปล่าไม่ใช่หรอกครับอย่างน้อยพวกหมาไม่กินกระดูกกับเลือดจนหมดแน่แล้วอีกอย่างดินบริเวณนี้เป็นดินร่วนซุยแต่กลับไม่มีรอยตีนสักรอยผู้ช่วยว่ามันไม่แปลกเหรอ ทำไมจะไม่แปลกล่ะชานนท์ได้แต่ตอบในใจเพราะนั่นคือสิ่งที่สะดุดตาเขาเป็นอย่างแรกตั้งแต่เห็นซากวัวแต่ถึงอย่างนั้นชานนท์ก็ไม่อยากแสดงความรู้สึกออกมา เอ่อถ่ายรูปไว้ทำบันทึกรายงานหัวหน้าด้วยนะพี่ชัย เดี๋ยวผมจะลองเอารูปไปถามกับผู้เชี่ยวชาญในกรมตรวจสอบเชื่อว่าต้องมีคำตอบแน่นอน แล้วก็อีกอย่าง ฝากวานบอกนายแสงด้วยว่าวัวของเขายังอยู่ดีให้รีบมาต้อนไปซะ ได้ครับผู้ช่วย หลังจากสั่งงานและตรวจสถานที่โดยรอบจนทั่วแล้วชานนท์ก็เดินมานั่งพักบนหินก้อนใหญ่อีกมุมหนึ่งคนเดียวเซลล์สมองทั้งหมดทำงานอย่างหนักระดมความคิดนึกย้อนไปถึงประสบการณ์ต่างๆจนถึงวิชาความรู้ที่ได้ร่ำเรียนมาแต่เขาก็ยังคงนึกไม่ออกอยู่ดีว่าสิ่งมีชีวิตแบบไหนกันที่กินทุกอย่างจนเหลือเพียงหนัง เขาครุ่นคิดอยู่นานก็ยังหาคำตอบไม่ได้เขาจึงตัดสินใจพักเรื่องราวทั้งหมดไว้ก่อน เมื่อคิดไม่ออกก็หยุดคิดนั่นคือคติของเขาเขามั่นใจว่าพอหยุดคิดสักพักเดี๋ยวก็จะคิดออกเอง ผ่านไปอีกไม่ถึงครึ่งชั่วโมงทุกอย่างก็เรียบร้อยชานนท์สั่งฝังซากวัวแล้วจึงขอบคุณเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจที่ออกมาช่วยกันค้นหาก่อนจะแยกย้ายกันกลับ ข่าวลือเรื่องเสือโคร่งใหญ่แพร่สะพัดในหมู่บ้านหนองเสือร้องสร้างความกังวลระคนความหวาดกลัวจนแทบไม่มีใครกล้าออกจากชายคาบ้านในยามกลางคืน สัตว์เลี้ยงทุกชนิดถูกจับขังคอกอย่างแน่นหนา รอบคอกยังเต็มด้วยพุ่มหนามหวังกันเสือร้ายแต่นั่นจะช่วยกันเสือร้ายที่ทุกคนหวาดกลัวได้จริงหรือเป็นคำถามที่ชาวบ้านทุกคนต่างกังวล จบตอนที่เจ็ดโปรดติดตามตอนต่อไปได้เร็วๆนี้ แล้วอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจและช่วยกันแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ